ชาวบ้านร้องสร้างถังน้ำบาดาล 3 ปีไม่ได้น้ำใช้เลย ชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ร้องทุกข์ปัญหาน้ำแล้งในพื้นที่การเกษตร หลังมีการสร้างบ่อบาดาล ถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ 2 จุด ใช้งบกว่า 10 ล้านบาท ผ่านไป 3 ปี ยังไม่ได้ใช้น้ำ วอนหน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งตรวจสอบหาแนวทางแก้ไขปัญหา หวั่นเจอปัญหาภัยแล้งพืชผลการเกษตรล้มตายซ้ำซาก
เกษตรกรหมู่ 5 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เจอปัญหาซ้ำซากทุกปี เนื่องจากอยู่นอกเขตชลประทาน ชาวบ้านต้องหาแนวทางพึ่งพาตนเองให้มากที่สุดเพื่อความอยู่รอด อีกส่วนก็จะพยายามขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผลผลิตพืชผัก ผลไม้ ทุเรียน กล้วย มังคุด กระท้อน ต้นกาแฟ เงาะ มะละกอ และผลไม้อีกหลายชนิด ช่วงที่ผ่านมาชาวบ้านได้ประสานทางหน่วยงานจากกรมทรัพยากรน้ำเข้ามาขุดเจาะบาดาล เพื่อสร้างถังเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ไว้ใช้น้ำด้านการเกษตรครอบคลุมพื้นที่การเกษตรมีน้ำใช้ ดำเนินการสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พุทธศักราช 2565 ชาวบ้านในพื้นที่มีความหวังและดีใจว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ได้ แต่ปัจจุบันนี้ผ่านมาเกือบจะ 4 ปีแล้ว ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ใช้น้ำจากถังเก็บน้ำดังกล่าวแต่อย่างใด พอไปตรวจสอบที่มาตรน้ำ บางตัวมีการหมุนเล็กน้อย บางตัวไม่หมุนเลย เมื่ออ่านตัวเลขกำกับการหมุนที่มาตรน้ำบางตัวระบุตัวเลขการหมุนใช้น้ำเพียงแค่ 379 หน่วย บางตัวระบุ 2,465 หน่วย ทั้งที่มีการสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2565 พอเปิดน้ำดูก็มีน้ำไหลออกมาจากท่อเพียงเล็กน้อย ไม่นานก็แห้งและหยุดไหลไป ตั้งแต่สร้างเสร็จมาไม่เคยได้ใช้น้ำเลย จากการสำรวจตรวจสอบพื้นที่พบว่ามีป้ายของหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการติดตั้งไว้ที่ข้างถังน้ำ ระบุเป็นโครงการพัฒนาน้ำบาดาล เพื่อการเกษตรแปลงใหญ่พื้นที่ 500 ไร่ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 งบกลาง สร้างโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ได้มีการระบุงบการก่อสร้างไว้แต่อย่างใด บริเวณการสร้างมีการปลูกผลไม้ไว้หลายชนิดกำลังออกดอกเตรียมให้ผลผลิตนายนพรัตน์ จันสำอาง ผู้นำชุมชน และกรรมการผู้ใช้น้ำกล่าวว่า เป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน มีการทำประชาคมหมู่บ้าน ขอหน่วยงานให้เข้ามาช่วยเรื่องการน้ำช่วงภัยแล้ง น้ำบาดาล เพื่อการเกษตร และใช้ในครัวเรือน แต่ระดับหนึ่งในหมู่บ้านก็จะบริหารจัดการกันถ้ามีน้ำ เบื้องต้นก็จะจัดการให้ใช้ในครัวเรือนไปก่อน เหลือใช้จึงหมุนเวียนด้านการเกษตร บริเวณแถบนี้จะปลูกทุเรียนเป็นหลักเงาะมังคุดที่ต้องใช้น้ำ และยังมีพืชไร่อีก ปัญหาน้ำจุดนี้ไม่ได้ใช้น้ำจากบาดาล จึงหันไปใช้น้ำในลำห้วย ปีที่แล้วใช้จนน้ำหมดลำห้วย ส่งให้ผลไม้ล้มตายจำนวนมาก เพราะน้ำไม่เพียงพอ ปีที่แล้วเสียหายเกิน 50% หน่วยงานรัฐมาติดตั้งถังเก็บน้ำให้ตั้งแต่ปี 2565 แต่ไม่ได้ใช้น้ำเลย บางจุดมีแต่ลมไม่มีน้ำไหลออกมา เมื่อสร้างมาแล้วชาวบ้านก็อยากจะใช้น้ำ เพราะงบประมาณก็มาจากภาษีของทุกคน ขอให้ช่วยมาดูแลชาวบ้านได้ใช้น้ำทำประโยชน์บ้าง เพราะฤดูแล้งกำลังจะมาถึงอีกแล้ว ส่วนน้ำในอ่างเก็บน้ำไทยประจันก็ลดเหลือแค่ครึ่งอ่าง จึงหวังพึ่งบ่อบาดาลช่วยเหลือ หวังว่าจะบรรเทาปัญหาภัยแล้งในปีนี้ไปได้บ้าง เท่าที่ตรวจสอบดูมีหัวจ่ายน้ำประมาณ 3 จุด ส่วนอีกจุดอยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบว่าจะมีน้ำใช้เพียงพอในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านด้วย นายพงษ์ทวี หนูจีน เกษตรกรผู้ใช้น้ำกล่าวว่าสำหรับพื้นที่การใช้น้ำบริเวณจุดดังกล่าว จะมีสมาชิกผู้ใช้น้ำได้ประมาณ 15 ราย ยังไม่เคยใช้น้ำแม้แต่รายเดียว ซึ่งการก่อสร้างจะให้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรเป็นหลัก แต่เมื่อปริมาณน้ำไม่เพียงพอบางทีอาจจะผ่านน้ำไปใช้ในครัวเรือนบ้าง แต่ปีที่แล้วครัวเรือนก็ยังไม่ได้ใช้น้ำอีก ทำให้ชาวบ้านต้องฝากความหวังไว้กับน้ำในลำห้วยอย่างเดียวที่ไหลผ่านออกมาจากอ่างเก็บน้ำ ถ้าอ่างเก็บน้ำแห้ง ลำห้วยแห้ง ตรงนี้ไม่ได้ใช้น้ำอีก ก็จะต้องประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากเหมือนกับปีที่แล้วอีก พืชไร่ ผลไม้ก็ต้องล้มตายลงไปอีก นอกจากนี้ชาวบ้านยังพามาดูฝายทดน้ำบ้านไทยประจัน ซึ่งขณะนี้ปริมาณน้ำแห้งขอดเหลือติดก้นฝาย ชาวบ้านบอกว่าขณะนี้บริเวณฝายชำรุดพบรอยแตกร้าว ทำให้เกิดน้ำซึมรั่วออกมาส่งผลให้เก็บน้ำไม่อยู่ จึงทำให้ปริมาณน้ำลดน้อยลงมากกว่าปกติ เก็บน้ำไม่อยู่ อย่างไรก็ตามทางชาวบ้านวอนฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็วด้วย โดยชาวบ้านหวั่นเกรงว่าใกล้จะถึงฤดูแล้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ก็จะเจอปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค บริโภค น้ำด้านการเกษตรเหมือนเช่นปีที่ผ่านมาทำให้ผลไม้ที่ปลูกไว้เหี่ยวแห้งตายไปซ้ำซากอีก
ตรงนี้มันรั่ว มันก็เลยแห้งไวเห็นปะ อันนี้8,000
มันก็ไม่มีเหมือนกันนะ
ใช่ ว่าต้องให้มาบริหารจัดการไง
อืม
จำนวน2 จุด
อืม ออกไหม
เนี่ย
อ่า
ลั่นเลย
ออกก็แค่นี้เอง ไม่ออก หา
อันนี้ออกมองดูแล้ว
อืม
เนี่ยออกแค่นี้ เราต้นแล้วนะ มันก็ออก
ได้แค่เนี้ย แล้วมันใช้ได้ไหมแค่เนี้ย
มันก็ไม่พอไง
ไม่พอนี่หมายถึงว่ามีกี่หลังคาเรือน
ก็ใช้อยู่ก็ละแวกนี้ก็ไล่หลังคาเรือนนั่นแหละเป็นสิบเหมือนกัน
อ่า
ก็คือใช้ เนี่ยหยุดแล้ว
เออ
น้ำหมดแล้ว
เหรอ
เนี่ย เดี๋ยวต้องให้ เจ้าที่บาดาลก็มาเช็คดูว่ามันเกิดอะไรเนี่ยอ้อยไปแล้ว
อืมเหรอ เออ
ไอ้2 หัวใจมี3 หัวใจ
อืม
เนี่ย เหมือนชาวบ้านไม่ได้จ้างเลยไม่ได้ใช้
อืม
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ